ก็พอดีว่าหลังจากสีเบาเอ็นมาแต่บ้านของเบาภูน้องพี่น้องเนาะก็เลยนี่แหละจะแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่อนน้องพี่น้องบ่ป้ากินไข่กองจูนพุนอยู่เพื่อนเนาะมาดีบ่าชิงสัตว์แขกแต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 กที่ไปใช่น่ะเอาน่วยเขาเอาหม่เขาเห็ดยังอันนี้น่ะเก็บพื้นมาดัง กอถือน้ำไปกินลายตุ๊กเท่นี่น่ะฮะก็ตื่นนอนบ่เนี่น่ะยังไม่ไปบ่เมันนี่น่ะ เอาพี่น้องเอ๋ยเชงเปิดภาพมาตอนนี้ก็มาอยู่บ่อนบ่าซิงอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็พอดีว่าหลังจากสีเบาเอ็นมาแต่บ้านคลองบ่าผู้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยนี่แหละจะแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะพี่น้องมาป้ากินไข่กองจุนพุ่นจุ่นพื่นเนาะแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นมือก้อนว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องคืนเดินขามาเยี่ยมเพิ่นตัวหนึ่งหรือว่าสองขามือมาเยี่ยมผืนหนึ่งนี่แหละเฮ้ยมันอยู่บ่าซิง มาดีกว่ริงคือสั่นไงแทกกแลกเลกเลกไปเลยที่ไปใช่น่ะเอาน้ำมเขาเอา้มัเขาเห็ดยังอันนี้น่ะเก็บพื้นมาดังคือถือนาไปกินลายตุ๊กแท่นี่น่ะฮะเขาตื่นนอนบ่เนี่น่ะ

กินข้าวแล้วบอกมเลยบ่ากินยังริกินเลยขือนอนอ๋อะตื่นนอนนอนแต่คืนนี่พกนอน้นี่วางหกโมงเช้านี่ระตื่นนอนป้าจะามงแรงน้อยนักราดอกเดียดแทนี่ไปใช้เมื่อคืนนี่จะว่าฮะตื่นนอนหิวนอนไปเงินบุญไปคนตายไปซอยเวียผ่บ่อเรอไปยัง ดูตามปลินบ่เจ้าหัวจักกระเพิ่น่หรือวังไหเจ้าหัวจักกระเพิ่นหรือไปช่วยงานเพิ่นจากโมงกลับออกมาสี่โมงางเช้างอย่างมาเลยไต้โคร่มาหรือวยมามดหมื่นเลยเพิ่นปงแล้วบ่ แต่ว่าเจ้าข้าไปลินที่ชื่อหงตองเวมงวนคานอืมงเต๋ัวนคานวนคานองยาอ่อ่าเดี๋ยวบยูยู่ยูยย่เนาะอเมื่อไ้บอ,บอกกาฟแฟอะไรยังเอาลองมอวยขึอนน้องดิรืมมอมวยน,นนำ้ำอ,อืมจะสูบได้เะยสูบว่ะเอาเมื่อไหร่ขึอนน้อจันทร์วันนั้นเดีย๋ยวเป็นคอป่อ มันเบิด์ตอะไรเมื่อเอามีนี่จ้ะมีกุ้งหอยพ่นขึ้นน้ำมากินยังกักตุกเดี๋ยวนี้น้ามเบิดแล้วน้ามันเบิดแล้วอืมดีตุกเราพี่น้องวเนาะขึ้นเบิร์ตแล้วน้ำหลักจากนั้นก็ถือตุกมันไปต่ออีกนี่แต่ว่ามีนะย่างเนาะไข่กันย่างอ่ารบุรีรัมย์ บิร์ตกคือบวไปอิ่มากินแหนมหรือว่าเห็ดจิงได่กินได้ใช้หรือเปลาที่มันเบิด์ตสินเหิงเฮยางกินเลยเหิงเฮยังกินปลาบวกินน้ำก็ได้บ้าแปลกแค่บวกินน้ำก็ได้บาทนี่ได้บนอยู่ค่ะลิ่งเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่หรือว่าโปรตกจากมือแล้วฝนโปนตกนี่หายมือแล้วบอดช่อตบบ่อนเป็ดป่องแป่งๆอันนี้ฮะ <c oughs> นอนรับเื้อเนีมอ้ยใส้แมวไปทางไหนเลยมันหลักไปเลยหลักไปเลยแมวก็ล่ะหลักไปลแล,ลป้วแมวเสียมคือนลายวดวงแท่น่ะอมบะนะอืะบนคุดกิโลบอ ไปหานะวยามเลกมันจะเห็นนะมัไม่บุคําก่อนติฮะที่ทันบอกอาอสมามโมงหรือนี่ยังอีกสองชั่วโมงสี่ห้าหกโมงกับคําแล้วทันบก่จกจักรักไปจะนี่ไปนี่นะะไกลเติบบ่คิดว่าส,วสองกิโลอะไรบ่หรือบอห่หอน ưng nhà nhà à? nhà... nhà, nhàng quá môn... à. con... ừ. à, đi nhàng muộn đi lọ muộn lọ muộn với lơi bọn con thang muộn với dăng điều muộn lọ đám cò hết đấy ừm hộp hết cứ bỏ đứng thêm né mình chỉ phiền phơi lịch sử cái mặc tròn nụt, tròn khâu khay ta phồng vào nhau nó hôm nhau này hang đu lỏ lơi cứ cào lơi song sườn này mới được biển bốc cái này thì tô cào thế này nè tô mày với thằng này bớt khen nhau hả à? mai là cái lọ cái nó lơi ราข้าวเลยขี้ไปเลยยังใช่ไปแล้วเนี่ย uh, ม네ันคือข้าอ่อ่าอ่าอาวพ่ว่าน้ำแต่ละมือนี่อาเราหนองไเอาน้ำานองผู้ตัวตัวมเลยใส่ใส่บูขั้วยังอยู่ขั้วบัมานใสบ่ได้ใสอีกขบูก็ได้บูอ่าเพื่อนหรือเปล่ามาเลยนะอือตายแหละเปิเปยเจ้าญานบ่เห็รเข้ามาบริญานบ่อือ Mày nói nữa bôi chào nó nina. Mày sài nôn nôn bôi chịn lưới. Hít cái bóng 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 อรคามหาพัน์กับบําเพ็ช่องมือเลยบอกครพรมาเนาะเรว่ากายบ่ะช่องมือเนาะช่องมือได้พี่น้องเระคามหาบาสิกพเดีว่ามอนมีโอกาสก็เลยข่ามหาพันนี่ฝนตก้อละฮะปลปกปกมาอด้นี่อ่าโทผู้สาวเลยองเฮียอะไรได้ อันเดะต้องมาหาสิ่งฝนตกบานนี่อืมฝนท่านตอกอ่ะนี่แดด,ดกัฝนตกอุปกรณ์เนาะโอ้ยขักอะเลยจูดเลยกว่าก็ปลูกหนี่งบัจูดเลยบ่อยนน เลยเก็บไว้กับตุกนี่เก็บไว้น้ามุนี่เืหลังจากที่กินเล้วเก็บไว้เลยเนาะอะคห้วเาปานเลคนเลี้ยงงูเกาเห็นว่าจะอยู่ใน,นนี้ฮะเขาเาเลี้ยงงูอยู่เลี้ยงงแท่นี่ฮะเจ้าก็เห็นหหเขาเหราหรือเขาก็เห็นเจ้าเขาเห็นเจ้าบ่ เจ้าก <laughs> <have done us |zh|> ็เห <laughs> <laughs> ็นเขาเจ้าไปเจอเหมืองงูเขาบ่แล้วมาเจอหมือก็จะแตกปึ่นนี่เขาก็ย่านเจ้าอยู่บ่อืมดุนวาอยากตีเจ้าบ่ได้อยากตีก็จะตีอืมจินต้มหอยเมื่อคืนนี่นี่หรือกามหอยเถิงเถิงฝนเนาะ ตหวยะดนเนาะนอนรับคักเนาะใต้ทุกว่านอนขุมมือนี่ก็ไดาน,นล,าลูกตาัใต้เลยวัวใต้แล้วถุตยาจชื่อ,อ,อกดขี้ยาบอสิงโพดโพลีนี่เครื่องมีให้ว้เยับยำ ในถ้วยามกินเอาถ้วยใน้้วยไช่ตัวมีนะถ้วยยูนิฟิล่ะรถไฟแต่นนัมใครแต่พรมยาวเนาะพรมยาวอย่ามันก่อไว้เลยบบตัดบโหนวดฮะบ่ cứ nháo nó thét nguồn thằng cậu chứ có còn vai đấy này Vân à, cái chốt chưa gỡ phải nặng này quên mới lợi khi Hơn chỉ lại đây quên chốt chưa nhắn mặt cái bó bột xào của mùi ha mùi bà dình nhắn mặt cái bó này ไปเลยจังงวงจะกลับมานี่นะัคขำพูเผื่อนงไปพักแก้ว่าขำบอกกันมาเต็มก็สอบจังมาสำหดเต็มนี่บุมาเต็มก็สอบลมหัดอาอาต้นไม้อย่งไงก็คือเจ้าโบราณบ่บริมีประชาปุปปิสมุดมีหรใจะเห็นอะไรฮะจะเกิดเจ้ากระิบปบ โบเบอีกบยาบานเห็นยี่บอกบว่าเวบกลาคืนแทนนี่โบมีเลยโบมีโานนัเลยบบยานพี่ยันช่างป้าต๊กบนนี้ยังไพี่ยันพี่ยันชางเบื่อเช้าเจ้าก็ชิอยู่บ่ชิวมาหาเือจ้านน้เา้าออืมอยูนี่ ที่ชายพูดจะออกไปเน,ะนาะเขาไปสั่งหรือป่าไปเขาไปสั่งรอยู่นี่เออขาไปสั่งหรือเพื่นกอยู่นี่พี่้องเลยเขากินก็อยู่ได้งยลายบรเจ็บแล้วบอกพอเพาะเดี๋ยวน,นี้นะ ธรรมดายาเจ็บเลี้วมันชินกับการบากินเข่าเลยเนาะ <c oughs> <c oughs> มาสิเซียนคนก็ไม่ได้เคยแล้วขี่ไล่ไปบ่เมือลินเฮือนพ่อเจ้าไม่บอเป็นยังไงบ่น,นบป้า่ามาจากปีกี่เลยเนี่ย หลายปีเลยบนป่ามันเราฮะห้องประชองปีดีก,กว่ากว่าตั้งแต่จะออกมาผมบอกได้พิษบอกกับ่อหรือบ,บุตรพิษออกมาไหีบริพิษแกไม่เลี่ยงได้พิษปรกันบุตรพิษได้พิษ เราบอกไปได้อ่าเเป็นยังเ่าก,กออระ่อบม่ผิดเนาะอๆแล้วยังหูจักแต่พี่้องสิ่งในที่เราบอกปไปสิ่งใน,นที่บอกปไปแล้วก็วะบอกบ่อใดแล้วว่าอีสานนะอันนี้ก็บอกบ่อใดแล้วอะโอ้ยแม่ก็เห็นคลิปอยู่บ่แม่ฝังไทยใช่มุนแม่ฝังไทยมาเอานีไปบ่นีบอุอยบ,อบอุ๋ยที่อยู่แบบนี้ อาตกฝนมาได้บอจริง huh. ม uh ืด huh. ค uh ืนมมาเลยแบบนี huh. uh ้ไ huh. ด uh ้จะจีไปได้ฝนตกก็ไปบ่นี่นะเออพังฝนเอะฝนฝนเศร้านอ่ะฝนเศ้ากับจอยูนนี่แหละอ่เศาบานอ่นีเอสั่นกับอนด้ยเด้ออ่าดีม่แห้งอ่าสบายดีพี่ชีพันอเขามาเยียายาบึงเนี่พี่น้องเนาะฝนมาได้บานี่ มืดกับมืดดำมาอะไรได้บาเดี๋พี่น้องเอ้ยอ๋อทุกคนวิธีว่าบ่อซิงพันอยู่นี่มืออื่นบ่เั็นกันอยู่เบียดไม่ยอมพันกอนแต่ว่าตอนนี้บ่เอนนี่กับก้อนพี่น้องพอฝนมาเริ่มมาแล้วตามือปิดตามาเลยครับก็เด้อพี่น้องเด้ออ้าตั้าเดี๋ยวฝนมาเนี่ยบุญญ์บนอยู่ดนี่พี่น้องอยู่ไม่ได้คือบ่อซิงไงบ่เอนบริเก็งคือบ่อซิง มีแต้อาไปเอ็นทีกราบก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีโอกาสมืม่อวามื่อไหนจะแไปมาเยี่ยมมายามบักซิงอีกนะพี่น้องเนะน,น,นาะคนเราคนสิไปอันนั้นแล้วบนะักซิงแล้วนะไปหาหน่อไม้เราเอ็นก็เลยนั่งใครในขามาพ่อแล้วพวกแน่ไปเห็นแต่เฮือนเนาะพี่น้องแต่ก่อนอยู่นี่อยู่ในนี่นาะพี่น้องแนละ้วแต่ว่าปัจจุบันนี่ย่าแล้วไี่ต้องมาอยู่อยู่ท่อมนั่นเล้วบ้าน อู่ราส่อมทําใจแล้วเลยแหะพี่น้องนี่เดสิไฟผ่านไฟผ่านมาก,ก็เห็นเลยได้หน่ไฟก็จะเมื่อแหละพี่น้องเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วเด้แต่บรรยากาศแต่ก็แบบพี่น้องที่บิ่งก็ทำเงินพี่น้องเนาะอันนี่แหละบรรยากาศตอนเนื้อะของฟองเง็น ป้าก็คือบนกระิตก่เลยใส่บรรยากาศแค้ทพังให้พอไป,ไปนอกซีเบิงเนาะว่าธรรมาติบ้านเราเป็นยังไงกังใดนั่นแหละขี่รถจักตังนๆงกระตารถจัการาลูกว่นะอาวอะไรได้พี่เราเอ้ว่าอะไรบอยอนหมัดไปเฉยเต็เ็ต็งเๆเต็มือ่อวานี้ ở đây cặp quét sơ khổ xuống vân